สวัสดีครับ FC ครับ เหมือนเดิมเหมือนเก่าแล้วครับ อยู่กับช่องลำนำอีสานบ่าวหมูคือเก่า FC ชายเดียวอีกแล้วบ่าวไอ้สาวหน่อยบ่ได้เข้ากล้องดอกช่วงนี้ เป็นช่วงเฮ็ดแนวอยู่แนวกินออกล่ามาครับนี่เมื่อคืน FC เอ้ย ไปสองคนกับพรานใหม่ครับ หลาน ได้หนู3ตัว FC พรานใหม่ได้หนูแม่ตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งครับบ่าวหมูเลยเอาหนูเท้ามา2ตัวครับนี่ มาย่าง เฮ้ย โอ้โหที่เด็ดที่เด็ด ว้าย สุดยอดเลย FC เอ้ยโอ้ยเนาะ ลมหนาวกำลังกลับมาอีกรอบครับ หนูกะ บ่ถึงขั้นมันแห้งครับ FC กะยังใส่ได้ครับน้ำมันฟดป๊อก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 อยู่ครับนี่ ยังโอเคอยู่ ถือว่าผ่านแล้วครับผม เอ้ย วันนี้ก็เป็นวันที่3ธันวาคมเนาะ ลมหนาวกลับมาอีกรอบบ่อยๆอ่ะ เมนูหนึ่งผ่านไปครับนี่เมนูที่2กบ FC บ่าวหมูกับล่ามาเมื่อคืนนี่แหละพร้อมกับหนู เยี่ยงไปพ่ออยู่ใน อันนั้นครับ ในสระ จัดตัว เอาไปเฮ็ดหยัง ของแสบตัวนี้ FC เฮ้ยกบ ป่นครับนัวๆที่เด็ด บ่าวหมูสิป่นกบ FC กระเพาะเขาบ่ทิ้งนะครับกระเพาะที่เด็ดคือกันกระเพาะกบ เอาครับ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นจักหน่อยก่อน FC ตำใส่นี่ครับ พริกแห้งย่างบ่าวหมูย่างเรียบร้อยแล้วสิหอมนัวเลย FC ที่เด็ดเลยนี่ สูตรนี้ อย่าบอกใครเชียว เป็นพอคั่วเลย FC มื้อนี้ อันนี้ก็อีกเมนูหนึ่ง สาวหน่อย เก็บมาเมื่อวานครับที่ไปถ่ายคลิปไอ้ยามบังลั่นเลย FC ได้บกหอยมาทั้งสีหน่อยครับ แม่เฒ่าเพิ่นก็เลยเอามาต้ม ที่เด็ดเอาเดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นกัน FC เดี๋ยวบ่าวหมูขอตั้งกล้องตำป่นกบกัน FC เอาครับ FC ครับเอาเข้ามาเริ่มกันเลยครับสำหรับป่นกบ อันแรกครับ พริกครับพริกแห้ง ใส่ลงไป เติมกระเทียมจักหน่อย FC กระเทียมใส่จักหน่อยครับ เทียม FC ใส่ลงไปครับเทียมบ่ต้องอันนั้นครับ ที่เด็ด กระเทียมบ่ต้องเผา แล้วคนก็ว่าเผาแล้วกินมันสิหอมขึ้นกว่าเก่าบ่าวหมูว่ากันบ่เผานี่นะมันหอม แบบได้ใจเลยอะ FC ว้าหอม FC หอมจนสิจามหมดละสำหรับพริกแห้งเผานี่ที่เด็ดเลย แล้วก็นี่ครับ เอาลงไปทั้งโต จับยกไปจังซี่โลด FC เพราะว่ากบบ่ใหญ่ครับกบกำลังเทาๆ นี่ครับ ใส่ลงเลยปึ๊บ นี่ครับ FC โขกครับโขก ป่นกบนี่ อย่าว่าเด้อ FC ที่เด็ดนี่กระดูกเขานี่แหละ ผู้ใดเคยกินป่นกบนี่เข้าใจ กระดูก ไอ้ที่มันเป็นอ่อนๆนะครับกัดไข่กัดหัวกัดไข่โอ้สุดยอด ป่นกบนี่บ่คือป่นปลา FC บ่ต้อง แหลกมากครับบ่ต้องละเอียด เดี๋ยวว่าหมูใส่เบิ่งนี่ครับตำซ้ำนี่พ่อ FC ที่เด็ดคือเก่าละ นี่ครับ ส้มประกอบ ใส่ลงไปครับเอ้ย บ่ต้องใส่หลายดอก ป่นกบใส่ส้มประกอบ FC เอ้ยนัว บ่อยากพากครับ เฮ็ดบ่ยาก FC พอคั่วหัวปลาอยู่แล้ว อันนี้คือน้ำสต๊อกครับที่เฮาต้มกบนั่นแหละ FC ผมก็ใส่ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดใส่ไอ้ เกลือครับ ดับข้าวเขาจักหน่อยแล้วก็ปลาร้า หรือว่าปลาแดกบ้านเฮาอะไร FC แต่ว่าซุมื้อนี่มันหัก เป็นปลาร้าแบบ ขวดแล้วครับบ่มีปลาร้าไหหายากปลาร้าไห คันมีก็ความแซ่บความนัวก็บ่คือแต่ก่อนดอกครับ ปลาร้าไหก็ได้ FC เอ้ย นี่ครับเบิ่งอัวรั่วเอ้ย ซิมมันก่อนได้ FC ต้องซิมมันก่อนก่อนเฮาสิเพิ่มหยังลงไปครับ เฮาจะได้ฮู้ โอ้หวานบักกอก ที่เด็ดเลย นี่ครับ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า อ๋อ เติมน้ำปลาจักหน่อย อ๋อ คลุกเคล้าครับคลุกเคล้า โอ้ยมันหอมอีหลีบักกอก หอมนัวครับบักกอก ทีเดียวเลย ซิมอีกรอบครับ อีกนิดนึงครับ ดับข้าว FC ใส่กันครับอันนี้ เด็ดลงไปเองสิรสครับ โอ้ยน้ำลายไหล ข้าวเหนียวห่อนๆ FC เอ้ยคุยคำใหญ่ครับ ผักหนอกทงหน้านะ FC หรือว่าไอ้ผักบัวบกไอ้ ตามทงหน้าครับใบบัวใหญ่ก้านบัวยาวนะครับ โอ้แก้วกันนี่ สุดยอดเข้ากันหลาย พอครับ บ่ยาก FC คันคนเฮ็ดเป็นแล้วดอกว่า คันคนเฮ็ดบ่เป็นก็ยาก สำหรับ กับข้าวกับน้ำ แต่ว่าบ้าหมูนี่ ว้าย บ่ได้ย่านแล้วครับ มาเบิ่ง FC บ้าหมูสิเทให้เบิ่งสีสัน แข็งๆครับ กบตัวเดียวเด้อนี่ น้ำลายไหล กบตัวเดียวแต่ทำให้น้ำลายไหลไล่ FC ครับแข็งๆนัวๆครับสุดยอดเลยซิมอีกจังน้อยเพิ่นหน้ามันนี่ โอ้โห เมืองมันเท่านั้น FC นี่ครับสิ่งที่เฮ็ดให้หอม พริกแห้งเผา FC หอมสุดยอด
ไปดังไฟกัน
เอา สำหรับไอ้ป่นกบเมนูแรกของบ่าวหมูก็เสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวไปเบิ่งไอ้ปิ้งหนูกันต่อ FC ว่าสีเหลืองเป็นตากินขนาดไหนครับผม เอาละครับผมป่นกบก็เรียบร้อย เมนูที่สองของเฮานี่แหละครับอุ้ยเนาะจะเสียว่าจังไดอุ้ยสุดยอด เป็นจังได FC ครับข้าได้เฮ็ดป่นกบเอ้ยแต่ก็บ่เป็นหยังครับ ให้มันสุกแหละดีที่สุดเลย FC โอ้ยน้ำลายไหลบัดนี้ก็เน้นที่หัวครับ หัวว่าท่านได้สุกดี FC เน้นหัว เอาทั้งหัวลงครับ นี่ครับตะแคงใส่ยังสี่ละ FC ว้ายน้ำลายไหลเด้ทั้งป่นกบทั้งปิ้งหนู อันนี้เมนูที่สามตรงนี้ ของแม่ยายจองเพิ่นเมนูต้มหอยครับ FC แซ่บคือเก่าพรเป็นหอยนาเชอรี่ก็จริงอยู่แต่ว่าหอยนาครับงมมาจากหนอง ที่บ่าวหมูให้สาวหน่อยเพิ่นไทยบ่าวหมูยามบังลั่นอะไร FC หนองนั่นปกติสิได้เข้านะครับ ปีนี้จบเกมครับน้ำท่วมตั้งแต่เดือนเมษาจนป่านนี้แหละครับ จัง FC เห็นกันนั่นแหละบกเลยซ้ำมันล่ะรอมันบกแห้งๆซะก่อนเดี๋ยวสิไอ้บ่าวหมูสิได้ไปเทศปลาในสาให้ FC ได้เบิ่งกันเป็นหยังยังคอยเอาฝาหม้อปิดว่าติ FC อังครับอังความร้อนข้างล่างก็สิสุกดีข้างเทิงก็สิบ่ได้ผ่านครับความร้อนก็สิอบมันก็สิสุกเสมอกัน FC ที่เด็ดเอามาเบิ่งมาลุ้นตอนบ่าวหมูเอาใส่ถ้วยใส่จานหมดละ FC สำหรับหนู2ตัวนี้ครับเอาละครับ FC ครับพร้อมเสิร์ฟแล้วใส่จานตัวบันตีโอ้ยอ่อนซ่อนดีที่เด็ดครับหนูตัวนี้ครับนี่ตับหายสัมพ่อแม่มันตาย FC เอ้ยหนูว่ามีตับตับหนูย่าง FC เพราะว่าคนหาต้องกินหมังแซ่บมันก่อนมันสิหมาน FC เถื่อหลังมันสิหมานเดี๋ยวบ่าวหมูเลยจัดซะ <laughs> สุดยอดอ่ะไม่เสียเวลาครับ โอ้ยอย่าติดหน้าหนัง มองแสบเด้หนังมัน FC เอ้ย ใส่จานลงไปครับ โอ้ย เนียนตาขนาด เอา ฝากไว้คือเก่านั่นล่ะ FC ผู้ใดเบิ่งแล้วถึกอกถึกใจจังใด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลำนำอีสาน FC เอ้ยเป็นแรงอกกำลังใจให้บ่าวหมู ถึงสาวน้อยสิบ่ได้เข้ามาอยู่ในเฟรมใน วิดีโอกับเป็นกำลังใจให้สาวน้อยนำเด้อ FC สุดท้ายท้ายสุดครับ ขอกล่าวว่าสวัสดีครับผมนี่แหละจากกันไปกับปิ้งหนูเมนูที่2ของบ่าวหมูครับ